อันนี้กิจกรรมที่เราจะคุยกันอีกข่าวหนึ่งอีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะท่านรองค่ะก็จะมาชมบรรยากาศแล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของกิจกรรม MotoGP
ครับ
นะคะสนามประเทศไทยถือว่า เอ่อเป็นการเปิดฤดูกาลสนามแรกเลยถือว่าเป็นปีแรกที่บุรีรัมย์ได้ รับเป็นเจ้าภาพเป็นสนามแรกปกติเราจะเป็นสนามท้ายๆค่ะท่านรองค่ะ
ครับ
ปีนี้เราก็ลองเป็นสนามแรกดูบ้างถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรในเรื่องของ กิจกรรม MotoGP หกปี MotoGP สนามประเทศไทยอีเวนท์ที่มากกว่ากีฬาค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะท่านใดที่ไปร่วมกิจกรรมช่วงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนาะถึงวันที่สองมีนาคมโอ้ช่วงนั้นนะถือว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาบ้านเราเยอะมากซึ่งก่อนที่จะมีการจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ MotoGP เนี่ยเขาก็มีการทดสอบสนามกันก่อนถือว่า สร้างเขาเรียกว่าเม็ดเงินให้กับบ้านเราพอสมควรเลยกับกิจกรรมนี้นะคะถือว่าเป็นความสำเร็จ ท่านรอง อาจจะเล่าในเรื่องของความรู้สึกและบรรยากาศเพื่อเราน่าจะได้ไปเที่ยวในสนามช้างอารีนาวันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ครับ งาน MotoGP ปีนี้นะครับ
ค่ะ
เราเป็นสนามที่หนึ่งเนี่ย
ใช่
นะครับ กลายเป็นว่าเป็นสนามที่ มีผู้ชมเข้ามาก่อนวันแข่งนะครับมีนักแข่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาทดสอบรถนะครับ
ใช่ค่ะ
เรา ถือได้ว่าเราได้เปิดบ้านต้อนรับ
เปิดบ้านนั้น
ก่อนก่อนวันแข่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแข่งสนามแรกเนี่ยก็คือ ค่ายรถ MotoGP เอ่ย โมโต ทู เอ่ยรถยนต์เอ้ยรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเอามาทดสอบก่อน เพราะว่าเป็นการ
ใช่
ลองลองเครื่องลองของลองคนนะครับ
ค่ะ
ลองทีมทดสอบทีมงานนะครับทำให้ สนามเราเนี่ย มีความเรียกว่าคึกคักก่อนวันแข่งนะครับ แล้ววันแข่งก็ไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยมีผู้ชมถึง สองแสนสองหมื่น กว่าคนนะครับ
ค่ะท่านรอง
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมีตัวเลขนำเรียนนะครับ ก็ถือได้ว่าถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
อย่างสูงตลอด
ค่ะ
หก ปีที่ผ่านมานะครับ ก็สร้างมูลค่าเศรษฐกิจ นะครับ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ
อืม ค่ะท่านรอง
เงินเงินก้อนนี้เนี่ยก็กระจายอยู่ทั้งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คือในส่วนบุรีรัมย์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จังหวัดต่างๆนะครับ ที่ มีนัก ทั้งนักท่องเที่ยว
ใช่
นัก นักกีฬาแข่งมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
ได้ เดินทางมานะครับ แวะพักนะครับแล้วก็เดินทางไปชมที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะท่านรอง
มีการกระจายทั่วไปนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเรียกว่าเป็นมอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งที่เรียกว่าระดับโลกนะที่เราถือว่า ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแต่ว่าทางจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ให้ ให้นักแข่ง นะคะมาแข่งบ้านเรานะซึ่งปีนี้ถือว่ามีนักแข่งไทยนะถ้าคุณ สมเกียรติจันทรา
สมเกียรติจันทรานะครับ
มาปีแรกเลยนะกับ
ครับ
ขึ้นชั้นเป็น โมโต จี พี ซึ่งแต่ก่อนนั้นคุณสมเกียรติจันทราจะเป็นรุ่น ที่ไม่ใช่รุ่นใหญ่
อ่าโมโตทูครับ
ใช่ค่ะนี่ก็ขึ้นอันดับก็อยากจะให้กำลังใจนักบิดชาวไทยของเรานะคะให้ขึ้นอันดับสูงๆนะคะนี่เป็นสนามเรียกว่าเป็นปีแรกที่เขาได้ขึ้นอันดับนี้จริงๆแล้วเนี่ย โมโต จี พี เนี่ยต้องขอบพระคุณ เจ้าบ้านคือบ้านเรานี่แหละพี่น้องบ้านเราเนี่ยให้เรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันท่านคะคือนอกจากที่จะเป็นภาพบรรยากาศของนักแข่งเนี่ยเราต้องให้กำลังใจพี่น้องประชาชนจิตอาสาในสนามด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อกูเก็บนะคะกูเก็บก็คือจิตอาสาที่ไปช่วยกันเก็บขยะในสนาม แข่งรถนะหรือว่าสนามโดยรอบนะคะถ้าไม่มีพี่น้องบ้านเราเนี่ยไปร่วมกันทำความสะอาดเก็บขยะนะบ้านเราก็เรียกว่าไม่สวยงามนะคะไม่มีความสะอาดสะอาดเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของเอ่อการบริการพี่น้องประชาชนในเรื่องการขนส่งค่ะท่านคะมันจะเป็นรถ อี วี ในพื้นที่นะคะก็ได้ รับการสนับสนุนจากขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้นำรถ อี วี มาถึงรู้สึกว่าจะสามสิบคันเนาะให้บริการพี่น้องประชาชนนะก็อาจจะไม่ต้องนำรถส่วนตัวนะคะที่จะเข้าไปสนามนะคะก็สามารถใช้บริการได้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงสี่ทุ่มก็มีน้องๆจิตอาสาด้วยนะคะที่ฉันก็เห็นว่าในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ละจุดก็จะมีน้องรอดอคอยให้บริการบอกทางพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะได้ขึ้นไปแล้วก็บรรยากาศในสนามเห็นไหมคะจะมี
ครับ
shuttle แตนของเราถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะของสนามประเทศไทยเลยนะคะต้องขอบพระคุณนะคะทีม shuttle แตนของเราที่ให้บริการสร้างความประทับใจเลยนะให้กับ ผู้ที่มาท่องเที่ยวถือว่าเป็นไฮไลท์ของสนามนะคะท่านขาที่ ชาวต่างชาติเขาก็ไม่เคยนั่ง shuttle แตนนะนะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ ไทยๆนะคะขาดไม่ได้เลยนะกับ โมโต จี พี ประเทศไทยกับ shuttle แตนนะคะนี่เป็นเรื่องในภาพที่กำลังขึ้นอยู่จะเป็นเรื่องของ รถ อี วี นะคะที่อันนี้เป็นรถที่สามารถให้บริการไม่ว่าจะเป็นคนทั่วๆไปหรือคนพิการก็ ให้บริการได้นะคะอันนี้ก็
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆของบ้านเรานะคะก็ในส่วนต่างๆก็ถือว่าช่วยร่วมแรงร่วมใจกันหรือว่าจะเป็น น้องๆ อาร์คมีด้วยนะคะต้องขอบพระคุณนะทุกภาคส่วนค่ะร่วมแรงร่วมใจกันในความสำเร็จในเรื่องของ โมโต จี พี ประเทศไทยนะคะ ต้องขอบคุณหลายๆท่านหลายๆภาคส่วนที่ มีการทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ถือว่าเป็นหกปีแล้วค่ะกับโมโตจี
เราจะเห็นไหมครับโลโก้คนบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
พี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยก็
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็น ความสำเร็จของคนบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในภาพรวมของประเทศไทยเนี่ย คนบุรีรัมย์เราก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีคุณภาพสูงนะครับเป็นที่รู้จักยอมรับ
ค่ะ
นะครับในสังคมต่างๆแล้วนะครับ คนบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้รู้สึกว่าสนามแรกแชมป์ประเทศไทยรู้สึกจะเป็นคุณมาร์คมาเกต
ครับ
นะคะที่ที่ที่มาได้เป็นแชมป์สนามแรกประเทศไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีแรกจำได้ว่าที่มี โมโตจีพี ประเทศไทยครั้งแรก
ครับ
คุณคุณมาร์คมาเกตก็เป็นแชมป์เหมือนกันในในช่วงครั้งแรกของประเทศไทยแต่ก็ปีนี้สนามแรกนะคะประเทศไทยคุณมาร์คมาเกตก็เป็น
ใช่ครับ
แชมป์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักบิด แต่ละปีเนี่ย แชมป์ประเทศไทยจะไม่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 ใช่คนเดียวกันนะจะเป็นหลายๆท่านสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะท่านขานะก็ให้กำลังใจคุณสมเกียรติจันทราด้วยนะคะสักวันหนึ่งนะคะถ้าโอกาสประเทศไทยยังได้จัด
อ๋อนะครับ ครับ
โมโตจีพี อยู่นะแล้วก็ให้กำลังใจทั้งผู้จัดแล้วก็หลายภาคส่วนนะที่มีโอกาสจัด โมโตจีพี ใน ขั้นต่อๆไปนะอาจจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
ครับ
กับให้กับคนไทยสร้างเรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเนาะแต่ว่าสนามอื่นๆก็เดี๋ยวเขาก็ต้องไปแข่งเหมือนกันนะก็
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้ในเรื่องของ โมโตจีพี